กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่องของนูเมอร์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีของอัปเดตมาใหม่นะครับผมเป็นชุดของGo Royal นะครับผมเป็นชุดผู้หญิงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันผมมี 56 ตัวนะฮะ โอเค เรามาสุ่มกันครั้งแรกว่าเราจะได้เปล่าเรามาดูกันว่าผมจะใช้กี่อันนะครับผม โคตรเฟี้ยว ดูดิอย่างเฟี้ยวท่านผู้ชม ว้าวเอ๊ะแต่ผมชอบผมนะ ผมของผู้หญิงสวยดีกับเสื้อ มาดูแบบ dark อะ โอเค เราไปที่ตัวแรกกันเลย มา เรามาสุ่มกันได้เปล่า ปุ๊บ โอ้สีขาว อีกกล่องนี้กล่องนึง มาดูกันนะโห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องเหมือนกันนะ ปึ๊บ เอ้ย 85 แล้วนะครับผม เอ๊ะ ผมสุ่มอีก 20 กว่าอันก็ เฮ้ย ตันหรือเปล่า 144 ป่ะ โอเค สุ่มอีกกล่องนึงไป ปุ๊บ สีอะไร สีขาวอ่ะ เฮ้ย อันนี้สีอะไร สีม่วง สีขาวนี่จะอยู่ข้างล่าง นี่สีขาว พวกนี้สีขาว เราจะเอาสีม่วงนะครับผม เอาไปต่อกันเลย ปุ๊บ สีขาวอีกแล้วท่านผู้ชม ไปต่อครับผม สีขาว เฮ้ย สีเขียว เมื่อกี้สีเขียว เฮ้ย ทำไมสีไม่ตรงอ่ะ อ๋อ ไปต่อ เฮ้ย สีม่วง เอ้ย สีม่วง สีม่วง ปึ๊บ อุ้ย ตัวละคร โอ้ ออกยากเหมือนกันนะเนี่ย 92 แล้ว จังหวะนี้ต้องมาแล้วแหละ ปึ๊บ มาแล้ว ปึ๊บ มาแล้ว มาแล้ว จังหวะนี้มาแล้ว ปึ๊บ โอ้ย เจ็บแสบ ไม่ออกจริงๆเหรอเนี่ย ต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย สีม่วง ปึ๊บ โอ้ สีขาว สีม่วง สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย ไม่ขึ้น 97 แล้วครับท่านผู้ชม เลขของผมจะตันหรือเปล่า โอ้ย ออกยากแท้ เดี๋ยวผมขอจะเปิดทีละ10เลยแล้วกันนะ จะไป10 ต้องออกแล้วจังหวะนี้ต้องออกแล้วท่านผู้ชม สองอัน อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย 10 อันไม่ออก
โอ้เชี่ย
เฮ้ย สีขาวนะผู้ชมเกิน เกิน ออกได้แล้วอยากแท้ ปึ๊บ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 เฮ้ยสีม่วง3 อัน สุดยอดไปเลย เอ้ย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  เฮ้ย เป็นไปได้เหรอ
Oh my god!
ตันแล้วเนี่ยจะตันแล้วเนี่ยผมว่าเอารอบนี้ยังไงก็ออก อ่ะยังไงก็ออกผมการันตีรอบนี้ยังไงก็ออกแต้มมันตันแล้วไง ตึบตึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไง
Yes, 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 yes.
ป่ะได้สักที ใครทักมาแป๊บนึงนะฮะเฮ้ย โอ้โหล่อไปโคตรเยอะ เมื่อกี้ผมว่าแต้มตันละใช่ไหมแต้มตันละ เฮ้ยไปดูชุดอื่นกัน
No.
เอ้ยหุ่นกระบอกหุ่นกระบอก <laughs> หุ่นกระบอก โอเคเดี๋ยวผมมาผมมี1ตัวนะเดี๋ยวผมจะลงเลยแล้วกัน ถ้าได้นี่คือโคตรเทพอ่ะโอ้อยาก มาแล้ว โอเคเดี๋ยวไปดูตัวละครตัวผู้หญิงกันนะฮะว่าชุดมันจะเฟี้ยวขนาดไหน เย็ดโคตรเท่ราชินี of Darkness ปะเนี่ยว้าวเฮ้ยเท่จริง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 นี่โคตรเหมาะอ่ะเฮ้ยเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวรู้สึกถึงแบบพลังแห่งความมืด ไม่อยากได้ผ้าปิดปากของผู้หญิงว่ะถ้ามีน่าจะเท่ผมไม่รู้ว่ามีชุดผู้ชายหรือเปล่านะถ้ามีคือแบบเฟี้ยวจัดอ่ะจริงๆคือเฟี้ยวจัดอ่ะถ้ามีของผู้ชายนะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม บ๊ายบาย
Biatch, I am not a psycho.